เรียนอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของดิฉันก็จะมาพูดในหัวข้อ การดูแลลูกเมื่อติดโทรศัพท์มือถือค่ะ ประเด็นหลักๆ แล้วก็หัวข้อหลักๆ ที่กลุ่มของดิฉันจะมาพูดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการติดโทรศัพท์เสี่ยงให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง แล้วมีอาการยังไง มีแนวทางในการแก้ไขยังไง แล้วก็มีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้ลูกของเราติดโทรศัพท์มือถือค่ะ ปล่อยให้ลูกติดโทรศัพท์มือถือทำให้เสี่ยงต่อโรคอะไรได้บ้าง อุปกรณ์อย่างโทรศัพท์มือถือนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของใครหลาย ๆ คน เช่นเดียวกับการเลี้ยงลูกในยุคนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติมาก ๆ ที่เราจะเห็นเด็ก ๆ หลายคนเล่นโทรศัพท์มือถือขณะทำกิจกรรมต่าง ๆ เช่น กินข้าวหรือนอนก็ยังดูโทรศัพท์มือถือค่ะ พ่อแม่บางคนอาจจะคิดว่าการที่ให้ลูกได้เล่นโทรศัพท์ ได้จับจะทำให้เขาพูดตามและช่วยให้เขาเก่งขึ้น ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าหากใช้อย่างถูกวิธีก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นเด็กที่เล็กอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะคิดว่าโทรศัพท์มือถือมีผลเสียต่ออะไรกับลูกได้บ้าง และการที่เด็กๆติดโทรศัพท์มือถือ หรือใช้เวลาอยู่กับหน้าจอทั้งวัน มันส่งผลร้ายกว่าที่คุณพ่อคุณแม่คิดไว้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องร่างกายหรือจิตใจทางเพเซนวันจึงแบ่งความเสี่ยงของโรคที่เด็กจะต้องเจอดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ ก็เป็นโรคสมาธิสั้น ในเด็กเล็กโดยเฉพาะช่วงก่อนเรียนก็เป็นช่วงที่เขามีภาวะสมาธิสั้นติดตัวอยู่แล้ว เช่นการอยู่ไม่นิ่ง หรือไม่สามารถทนกับอะไรนานๆได้ แต่สิ่งที่จะทำให้สมาธิของเด็กนั้นดีขึ้นหรือแย่ลงก็อยู่กับสิ่งรอบตัวค่ะ แล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างการเล่นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน โทรศัพท์ ในช่วงก่อนสองขวบถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะเด็กๆจะจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวบนจอภาพตลอดเวลา ทำให้เกิดสมาธิสั้นได้นั่นเอง ผลกระทบตามมานั้นก็คือเวลาเราจะสอนและเสริมพัฒนาการต่างๆให้กับเขา เด็กๆก็จะมีความสนใจน้อยลงและมีความจำลดลงได้
โรคสมาธิสั้น สังเกตอาการคือ วอกแวกง่าย เหม่อลอย เบื่อง่าย เคลื่อนไหวตลอดเวลา เล่นกับเพื่อนแรง ๆ ใจร้อน วูบวาม พูดโพลงพูดแทรก รอคอยไม่เป็น วิธีการแก้ไขคือ ปรับพฤติกรรม การรักษาด้วยยา ปรับพฤติกรรม ซึ่งข้อนี้พ่อแม่เองก็ให้ความร่วมมือกันกับลูก ไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยการใช้การสื่อสารที่สั้น กระชับ ตรงไปตรงมา ทำตารางเวลาให้ลูกที่ชัดเจน ปรับบรรยากาศการทำการบ้านของลูกให้สงบ หากิจกรรมให้ทำที่ปลดปล่อยพลังงานได้เยอะๆ จำกัดเวลาในการใช้มือถือต่างๆ ไม่เกินวันละหนึ่งชั่วโมง ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมชื่นชมลูก และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก การรักษาด้วยยา ซึ่งก็มียาหลากหลายชนิด ซึ่งทุกชนิดต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ที่พิจารณาในการสั่งใช้ยาในแต่ละครั้ง และติดตามผลการรักษาอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เด็กๆแต่ละคนก็มีอาการและการตอบสนองต่อยาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและอาการของเด็กด้วยนั่นเอง แต่หากเด็กมีอาการสมาธิสั้นแบบไม่มาก ไม่ได้รบกวนการเรียนหรือชีวิตประจำวันมาก ก็อาจจะเป็นการให้เขาได้ลองปรับพฤติกรรมเบื้องต้น สอง สายตาสั้นเทียม เนื่องจากขณะที่เด็กๆเล่นมือถือนั้น เขาต้องจ้องมองแบบใกล้ๆ ทำให้เกิดทั้งการเพ่ง ลูกม่านตาหดเล็กน้อย อีกทั้งแสงในมือถือที่เป็นแสงสีฟ้าที่มีความยาวคลื่นที่สูงกว่าแสงแดดทั่วไป พอเด็กๆได้รับแสงดังกล่าว ก็อาจจะส่งผลในระยะยาวได้ ซึ่งมันจะทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมเร็วกว่าที่ควร สังเกตอาการคือ มองกระดานไม่ชัด ต้องหยีตา เดินมองใกล้ๆมากขึ้น เพื่อดูให้ชัด ก้มอ่านหนังสือแบบใกล้มาก รับของพาดบ่อยๆ ค่าสายตาเปลี่ยนไปมาก ปวดหัว ปวดตา อาเจียน วิธีการแก้ไขคือ แสงต้องพอต่อการใช้งาน ทั้งการอ่านหนังสือ ทำการบ้าน รวมไปถึงการใช้สื่อหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ห้ามใช้แสงในที่มืด เพราะจะต้องใช้สายตามากในการเพ่งนั่นเอง นอกจากนี้เรื่องแสงหน้าจอก็สำคัญนะคะ ไม่ควรใช้แสงที่จ้าเกินไป ใช้โสตยี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องมีความสงสัยว่า ยี่สิบ คืออะไร เพื่อลดการเพ่งสายตานั้นหมายความว่าให้ใช้งานเพ่ง ยี่สิบ นาที จากนั้นมองไกล ยี่สิบ ฟุต นาน ยี่สิบ วินาที ซึ่งมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อในดวงตาผ่อนคลาย หากิจกรรมให้ลูกทำ หากอยากให้ลูกได้ใช้มือถือ คุณพ่อคุณแม่ควรกำหนดเวลาในการเล่นอย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อให้เขาใช้สายตาที่ไม่มากเกินไป หากิจกรรมที่ทำนอกบ้านบ้าง หรือทำเป็นครอบครัวก็ได้ หลีกเลี่ยงการใช้สมาร์ทโฟนในเด็กเล็ก
สาม เด็กเจ้าอารมณ์ เมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าทำไมลูกของเราหงุดหงิดทุกครั้ง เมื่อเราขัดขวาง หรือห้ามไม่ให้ลูกเล่นมือถือ เขาจะมีการแสดงอาการก้าวร้าว อารมณ์เสียง่าย และหงุดหงิดทุกครั้งเมื่อไม่ได้เล่น นั่นแสดงว่าลูกของเรานั้นเป็นเด็กที่ติดมือถือแล้ว ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าในโลกความเป็นจริงกับในมือถือนั้นแตกต่างกัน ทุกอย่างบนโลกออนไลน์มันรวดเร็วไปหมด แม้แต่มือถือเอง แค่จิ้มจิ้มปัดปัด ก็จะทำให้เด็กรู้และเข้าถึงอะไรง่ายมากๆ เมื่อไหร่ที่มาใช้ชีวิตจริง แล้วไม่ได้รับการตอบสนองที่รวดเร็วดังใจ ก็จะทำให้เด็กๆหงุดหงิดนั่นเองค่ะ เด็กเจ้าอารมณ์ สังเกตอาการคือ ไม่พอใจได้ง่าย หงุดหงิด ใจร้อน ขี้โมโห ขาดความอดทน ขว้างปาข้าวของ ร้องไห้นานเป็นชั่วโมง ทำร้ายร่างกายคนอื่น ต่อต้านโรคส่วนตัวสูง วิธีการแก้ไข คือฝึกให้ลูกรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง ยิ่งควบคุมอารมณ์ได้ตั้งแต่เด็กยิ่งดีเลย เพราะจะทำให้ความโมโห หงุดหงิด อาละวาดลดลงได้ อย่างเช่น หากลูกเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา ให้เขาสูดหายใจลึกๆ สิบครั้งในใจ หรือสอนให้เขาเข้าใจถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละคน และการสอนให้อภัยต่อกันและกัน ก็ถือเป็นการควบคุมอารมณ์ได้เช่นกันค่ะ งดให้ลูกดูสื่อที่มีความรุนแรงในมือถือ เพราะเด็กๆมักจะมีการเลียนแบบจากสื่อที่ดู และเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีและไม่ดี หรือสิ่งที่ควรหรือไม่ควรทำ หากพ่อแม่ปล่อยไปอาจทำให้เขากลายเป็นเด็กก้าวร้าว วีนเหวี่ยง เหมือนในละครก็ได้นะคะ ดังนั้นหากจะดูก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยจะดีที่สุดค่ะ ไม่ใจอ่อนง่ายๆ พ่อแม่บางคนเข้าใจว่าอยากให้ลูกรับแต่สิ่งดีๆ ทำให้พอมีอะไรที่ลูกอยากได้ก็ตามใจ และยอมให้เขาไปหมดซะทุกอย่าง แต่รู้ไหมคะ หากทำบ่อยๆ เขาอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจมากขึ้นได้ เพราะเขารู้แล้วว่ายังไงพ่อแม่ก็จะตามใจเขาในที่สุด เช่นเดียวกับมือถือค่ะ สี่ การพัฒนาการช้า ซึ่งการพัฒนาการช้านั้นก็ได้แก่ การพัฒนาการด้านการสื่อสารช้าและพูดไม่ชัด ความจำถดถอย ไอ คิว ต่ำ ไม่ได้มาตรฐาน ความสามารถในการสื่อสารลดลง ร่างกายไม่แข็งแรง เหนื่อยง่าย ขาดทักษะในการสื่อสารและเข้าสังคมค่ะ วิธีการแก้ไขคือเด็กอายุแรกเกิดถึง สอง ปี ควรหลีกเลี่ยงการอยู่หน้าจอทุกชนิด เพราะนอกจากจะไม่มีผลต่อพัฒนาการทางสติปัญญาของลูกแล้ว แม้แต่การเปิดทิ้งไว้เฉยๆ เด็กไม่ได้ดู แต่หากพ่อดูบอล แม่ดูละคร ก็จะทำให้พ่อแม่ขาดการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกไปอย่างน่าเสียดายค่ะ เด็กอายุ สองถึงห้า ปี ใช้หน้าจอได้ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน โดยพ่อแม่ควรใช้สื่อให้เป็น เลือกโปรแกรมที่ดี และควรดูร่วมกับลูก พูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาที่ดู ตั้งคำถาม และมีกติกาที่เหมาะสม ไม่ควรปล่อยให้ลูกรับสื่อผ่านจอตามลำพังค่ะ ปิดหน้าจอ แล้วใช้เวลาคุณภาพทำกิจกรรมร่วมกัน พูดคุยกับลูก เล่นกับลูก อ่านหนังสือร่วมกัน กิจกรรมเหล่านี้เป็นวิธีกระตุ้นพัฒนาการลูกได้ดีที่สุดค่ะ
สำหรับโรคอ้วนนะคะ อาการติดมือถือในเด็ก นอกจากจะส่งผลดังข้างต้นที่กล่าวมาแล้วนั้น ยังส่งผลต่อสุขภาพของเด็กอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะโรคอ้วนในเด็ก เพราะการเล่นมือถือเป็นการที่เด็กๆไม่ได้ลุกเดิน มีเพียงแค่การนั่งอยู่กับที่เฉยๆ จึงทำให้เกิดโรคอ้วนและโรคเรื้อรังอื่นๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้เขาเปลี่ยนท่าทางในการนั่งบ่อยๆ เพื่อผ่อนคลายอิริยาบถ อาจจะขยับร่างกาย เดินบ้าง ลุกบ้าง ถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่ล้า หรือหาสถานที่ทำงานหรือเล่นที่เหมาะสม ไม่ควรก้มหน้าเล่นหรือเงยหน้านอนเล่น เพราะจะทำให้เขาเพลินไม่รู้เวลา ยิ่งมีอาหารจากคุณพ่อคุณแม่มาวางให้ตลอดเวลา รับรองได้เลยว่าจะกลายเป็นเด็กอ้วนโดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ สำหรับโรคอ้วนนะคะ วิธีแก้ไขคือ ควบคุมการเล่นให้เป็นเวลา ไม่นานเกินจนไม่ได้ขยับร่างกาย หากิจกรรมทำอื่นๆนอกจากการเล่นมือถือ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่พยายามลดโดยการอดอาหาร ไม่ใช้อาหารเป็นของล่อหรือรางวัล และลดอาหารหวานลูกอมไอค่ะสำหรับวิธีการให้ลูกเล่นมือถือยังไงให้น้อยลงนะคะ
ไอศกรีมค่ะ
หนึ่ง คอยกำกับดูแลใกล้ชิด พ่อแม่ไม่ควรปล่อยให้ลูกเล่นมือถือคนเดียวนานๆ ควรเข้ามาคอยชี้แนะ ให้คำปรึกษา บอกว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี เพราะโลกของสังคมออนไลน์มีทั้งดีและไม่ดี เราอาจจะห้ามลูกได้ไม่ได้ตลอดเวลา แต่เราต้องสอนให้ลูกแยกแยะว่าอะไรดี ไม่ดี เพื่อไม่ให้เกิดการประพฤติหรือเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดีค่ะ สอง ดูความเหมาะสม ก่อนที่พ่อแม่จะปล่อยให้ลูกได้เล่น ควรทำข้อตกลงร่วมกันก่อน บอกว่าเล่นได้แค่ไหน เล่นเสร็จแล้วต้องทำอะไร เพื่อไม่ให้ลูกจดจ่อกับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตมากเกินไป ถึงแม้จะให้ลูกดูบทเรียนหรือสื่อที่มีประโยชน์ก็ตาม แต่ไม่ควรลืมให้ลูกมีการพูดคุย สนทนาสื่อสาร และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย เพื่อให้ลูกสามารถอยู่ร่วมกับโลกแห่งความเป็นจริงได้ค่ะสนใจ
เรียกร้องความ
อย่าปล่อยให้ลูกเล่นเกมเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้เด็กใช้สายตามากเกินไป ควรเรียกให้เขาได้หลุดออกจากโลกของเกมบ้าง หากลูกน้อยนิ่งไม่สนใจ ควรเข้าไปใกล้ๆ สะกิดให้เขารู้สึกตัว พยายามให้เขาฟังในสิ่งที่พ่อแม่จะต้องการที่จะพูดด้วย สี่ พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี สมัยนี้ไม่ใช่แค่เด็กที่ติดมือถือ ผู้ใหญ่บางคนก็ยังติดมือถือ ติดโซเชียลหนักกว่าเด็กเสียอีก ในเมื่อพ่อแม่ติดมือถือขนาดนั้น แล้วบอกให้ลูกอย่าเล่นมือถือมาก คงจะฟังไม่ขึ้น เพราะลูกก็เห็นพ่อแม่เล่นเหมือนกัน หากบ้านใครต่างคนต่างเล่นมือถือไม่สนใจกัน ความสนิทสนม ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะลดน้อยลงไปอีกค่ะ